มาดูต่อกันที่ความสำเร็จของ 4 สาวที่ต้องบอกว่า โอ้โห ดังมาก ๆ ตอนนี้นะครับ BLACKPINK นั่นเองทำลายสถิติหลายอย่างมากใน
ตบมือเลย
Guinness World Record นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ทำลายนะครับเป็นแชมป์บิลบอร์ดยอดขายดิจิทัลเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่สาว BLACKPINK นะครับกับเพลงใหม่ How You Like That ครับซึ่งเป็นซิงเกิลนำร่องก่อนปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก ยังคงเดินหน้าโกยความสำเร็จในระดับโลกไม่หยุดครับ นอกจากตัว MV เพลงนี้จะทุบ 5 สถิติ Guinness World Record แล้วเนี่ยยอดวิวทาง YouTube นะครับก็ยังทะยานสู่หลัก 250 ล้านวิว ในเวลาเพียงสัปดาห์เดียวครับ
ล่าสุดนะคะ เพลงนี้ยังคว้าแชมป์ชาร์ต Billboard World Digital Song Sales ค่ะทำยอดขายทางดิจิทัลได้ดีที่สุดนะคะ โค่นแชมป์เดิมคือเพลง Stay Gold ของวง BTS ไปได้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ในสัปดาห์ล่าสุดนี้นอกจาก BLACKPINK แล้วที่ติดชาร์ตเข้ามาสัปดาห์แรกนะคะ ก็คว้าแชมป์ทันที ยังมีเพลงใหม่จากสาวซอนมีค่ะ แล้วก็ฮวาซาด้วยนะคะ ที่ติดชาร์ตเข้ามา week แรกก็ติด 10 อันดับแรกได้ทันทีค่ะโดยเพลง Paraprism ของซอนมีนะคะ เปิดตัวเข้ามาอยู่ในอันดับที่ 5 ตามมาด้วยเพลงมาเรียของฮวาซาจากวงมามามูค่ะ เปิดตัวเข้ามาในอันดับที่ 6 นะคะ โดยในโพลนี้ใน 25 อันดับแรกมีเพลง K-POP ติดเข้ามาถึง 16 เพลง